สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องสาวอ้อยบ้านนอกชาแนลพร้อมกับเรื่องราวสาระเกษตรและวิถีบ้านๆแน่นอนค่ะ เรียบๆง่ายๆ และใช้งานได้จริงค่ะ ตามสไตล์อ้อย คลิปนี้อ้อยจะพาทุกคนมาทำอีกหนึ่งสุดยอดน้ำหมัก ซึ่งบอกได้เลยว่าสูตรนี้เข้มข้นแล้วก็ดีมากๆ ซึ่งอ้อยใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ในสวนทำไว้ใช้ตลอด แล้วก็แนะนำเลยว่าทุกสวนควรจะมี นั่นก็คือน้ำหมักปลาค่ะน้ำหมักปลาเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าเป็นสุดยอดน้ำหมักที่มีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าเป็นน้ำหมักที่ค่อนข้างมีธาตุอาหารและแร่ธาตุต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนเลย อย่างเช่นในปลาเนี่ยก็จะมีกรดอะมิโนใช่ไหมคะ ซึ่งกรดอะมิโนก็จำเป็นต่อพืชเหมือนกัน นอกจากนี้ในน้ำหมักปลาเนี่ยก็ยังมีธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรอง หรือจุลินทรีย์ต่างๆที่มีประโยชน์ต่อพืชและดินมากๆนะคะ สมมุติว่าเราเอาไปราดรดหรือว่าฉีดพ่นลงดินเนี่ยก็จะช่วยปรับสภาพนะคะทำให้ดินตรงนั้นเนี่ยมีความโปร่งร่วนซุยอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หรือเราเอาไปราดรดหรือฉีดพ่นให้กับต้นไม้ของเรา ก็จะช่วยบำรุงต้นไม้นะคะ ให้เจริญเติบโตได้ดีแตกรากแตกแขนง ป้องกันโรคต่างๆได้ดีด้วย แล้วก็ช่วยให้ติดดอกออกผล หรือถ้าเกิดว่าต้นไม้ผลไม้ที่มีดอกมีผล หรือแม้กระทั่งพืชผักกินใบก็ตามแต่ จะช่วยให้มีรสชาติที่กรอบอร่อยได้มากยิ่งขึ้นด้วยเรียกได้ว่าค่อนข้างเป็นน้ำหมักที่ครอบคลุมเลยนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ค่อนข้างง่ายค่ะ เพราะแน่นอนค่ะตามสไตล์ของอ้อยจะไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนอยู่แล้ว แต่เน้นความที่ว่าง่ายแล้วก็ใช้ได้จริง เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างและทำยังไงค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะในการทำน้ำหมักปลานะคะ วัตถุดิบหลักที่เราต้องมีก็คือเป็นปลาค่ะ ทุกส่วนของปลาใช้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือมีหมดเลยนะคะ ทั้งหัวปลาก้างปลาเกล็ดขี้ปลาต่างๆ อ้อยรวมอยู่ในนี้เลยนะคะ ซึ่งปลาที่อ้อยจะใช้วันนี้ก็เป็นปลาน้ำจืดธรรมชาติค่ะ พอดีว่าเพื่อนบ้านเขาไปดักตามในทุ่งนา แล้วมันได้เยอะเขาก็เลยเอามาแบ่งให้ ทีนี้อ้อยก็เอาส่วนตัวส่วนเนื้อเนี่ยไปทำอาหาร ทีนี้ส่วนที่เป็นหัวบ้าง เกล็ดก้างบ้าง ขี้ปลาบ้าง อ้อยก็รวมๆไว้แล้วเอามาทำน้ำหมักในวันนี้นะคะ ซึ่งปลาตรงนี้อ้อยเอาไปชั่งกิโลเมื่อกี้เนี้ยมันได้ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะท่านผู้ชม เราจะมีมากมีน้อยเราก็ใช้ได้หมดเอามาทำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบอีกอย่างที่จะใช้ทำน้ำหมักปลา อันนี้คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ซึ่งอันนี้อ้อยก็ทำเอาไว้ใช้เอง หรือถ้าใครไม่มีนะคะ ก็จะใช้เป็นสับปะรดหรือเปลือกสับปะรด คือทุกส่วนของสับปะรดเอามาใช้ได้นะคะ อย่างปลาหนึ่งกิโลครึ่งที่อ้อยทำเนี่ย เราก็อาจจะใช้สับปะรดสักหนึ่งหัว หรือถ้าเป็นเปลือกหรือแกนสับปะรดส่วนต่างๆเนี่ยก็ใช้สักประมาณหนึ่งกิโล หรือใครจะมีเป็นมะละกอสุกก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะไม่ว่าทั้งสับปะรดหรือมะละกอเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีส่วนในการช่วยย่อยสลายได้ดีมากๆเลย แล้วก็จะมีความหวานในความหวานของตัวผลไม้เนี่ยก็จะช่วยเป็นอาหารของจุลินทรีย์ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือกากน้ำตาล อ้อยจะใช้ส่วนผสมแค่นี้เองค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มขั้นตอนวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่เศษปลาลงไปในถังก่อนนะคะ ภาชนะผสมของเรา คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภาชนะที่อ้อยใช้ในการทำน้ำหมักปลาเนี่ย อ้อยจะใช้เป็นไหนะคะ เหมือนพวกไหปลาร้าพวกนี้ค่ะ แต่พอดีว่าคราวนี้อ้อยตั้งใจจะทำคลิปให้ชม ถ้าเกิดว่าอ้อยทำใส่ในไหเนี่ยคือปากไหมันค่อนข้างแคบ ก็เลยเดี๋ยวจะผสมในถังนี้ก่อนแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปหมักในไหนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่าหน้าตาลักษณะมันเป็นยังไง หรือถ้าใครไม่มีไหสำหรับหมักก็จะใช้เป็นถังแบบนี้และมีฝาปิดหน่อย ก็หมักได้เช่นกันค่ะ นี่พูดยังไม่จบแมลงวันมาแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันเนี้ยอ้อยแช่แข็งไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเก็บสะสมไว้ ก็จะมีปลาผสมรวมๆกันค่ะ เป็นปลาที่มันตายแล้วบ้างอะไรบ้างที่เก็บเก็บไว้นะคะ บางทีมันขังไว้แล้วมันตายก่อน ไม่ทันได้เอามาทำอาหาร ก็เอามาทำน้ำหมักเลย ตรงนี้เป็นเนี่ยที่อ้อยแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ยังเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่เลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จัดการหมักไปในนี้ เดี๋ยวเขาก็ละลายไปเอง ใส่ปลาลงในถังเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นกากน้ำตาล ปลาหนึ่งกิโลครึ่ง อ้อยใช้กากน้ำตาลประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เทลงไปเลย อันนี้กากน้ำตาลอ้อยผสมน้ำละลายแล้วเจือจาง เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ใส่น้ำเพิ่มแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปก็หัวเชื้อจุลินทรีย์ ที่จริงใส่สักประมาณครึ่งลิตรก็พอค่ะ แต่ว่าอันนี้ขวดอันนี้เป็นแปดร้อยมิลลิลิตรที่อ้อยทำกรอกใส่ขวดไว้ แต่ก็อย่างที่เคยบอกค่ะ มีเยอะก็ใช้เยอะค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็จะช่วยในการย่อยได้ดียิ่งขึ้นน่ะนะคะ หลังจากนั้นก็คน คนส่วนผสมให้เข้ากัน ปลาเนี่ยยังยังไม่ละลายดีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้จริงๆค่ะท่านผู้ชมง่ายๆเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดฝาแล้วก็หมักไว้ ระยะเวลาการหมักอ้อยจะหมักหกเดือนขึ้นไปถึงจะเอามาใช้นะคะ จะค่อนข้างนานหน่อย แต่ในช่วงวันสองวันแรกเนี่ยเราก็มาเปิดคนๆซะหน่อยสัก สองสาม ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็หมักไว้ยาวๆได้เลย แล้วค่อยเอาน้ำหมักไปใช้งาน สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆนะคะ เป็นหัวเชื้อ ซึ่งเราสามารถเอาไปขยายต่อได้อีกนะคะ วิธีการหมักก็ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะพามาดูตัวที่อ้อยหมักไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ในไหนี้นะคะ อ้อยหมักไว้เป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปใช้ก็ใกล้หมดแล้วนะคะ เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเข้มข้นมากๆ ทีนี้อ้อยจะมาเปิดให้ดูค่ะว่าการย่อยสลายของเขาเนี่ยนะคะ น้ำหมักปลาของเราเนี่ย มันย่อยสลายไปได้ดีขนาดไหน แล้วก็เข้มข้นขนาดไหน นี่ อันนี้คือเศษเป็นป่นขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ย เศษก้าง เศษกระดูก เศษสารพัดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือเมื่อกี้นี้อ้อยคนจนด้านก้นเนี่ยเขาขึ้นมา มันค่อนข้างขุ่นแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วอะเวลาเอาไปใช้อะก็คืออย่างเอาไปฉีดพ่นเนี่ย ถังพ่นของเรามันก็จะมีตัวกรองอยู่แล้ว ซึ่งเราก็จะได้น้ำใสๆเอาไปใช้นะคะ จะเห็นว่าก็คือแบบเข้มข้นมากๆอะนะคะท่านผู้ชม เนี่ยอันนี้ เป็นน่าจะเป็นส่วนหัวค่ะ คือป่นหมดแล้วค่ะ ย่อยป่นหมดแล้ว ทีนี้อัตราส่วนการใช้นะคะ ไม่ต้องมาก ย้ำว่าน้ำหมักปลาเนี้ยมีความเข้มข้นมากนะคะ อย่างสมมุติใครที่ทำสวนเล็กๆน้อยๆหรือว่าปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย อย่างใช้บัวรดน้ำเนี่ยนะคะ อย่างหนึ่งบัวรดน้ำเนี่ยใช้แค่สิบซีซีหรือว่าหนึ่งช้อนแกงก็พอ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะ ถือว่าเข้มข้นมากๆเลย หรือถ้าใครจะเอาไปรดพืชผักสวนครัวที่ต้นเล็กหน่อย ก็อาจจะลดความเข้มข้นลงมานะคะ หนึ่งบัวรดน้ำอาจจะใช้แค่ครึ่งช้อนก็เพียงพอค่ะ หรือถ้าไปฉีดพ่นเนี่ยสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แค่นั้นพอนะคะ หรือถ้าไปราดรดลงดินก็ยี่สิบซีซีหรือสองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร เราไม่ต้องใช้เยอะค่ะ แต่ประสิทธิภาพเขาดีมากๆเลย ค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวดีๆของน้ำหมักปลา น้ำหมักที่มีประโยชน์มากๆ ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปทำตามแล้วก็เอาไปปรับใช้กันได้นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ เกษตรอินทรีย์ไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อน เพียงแค่เราทำให้มันง่ายๆ แล้วก็สม่ำเสมอ รับรองได้ผลดีแน่นอนค่ะ และถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำเกษตร และขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ